ตื่นนะเว้ยตื่นนะเว้ยทุกคนตื่นนะเว้ยเอาเหมือนเอาเอาเหมือนเมื่อกี้นะเหมือนทุกรอบที่ผ่านมานะ
มันด้วยนะกลุ่มนะจุด
หน่อยบูมหน่อยบูมหน่อย
อย่าลืมพูดคำว่าจุด
โอนอะไรกันด้วยนะเว้ย
จุดอย่างเดียว
บูมหน่อยบูมหน่อยบูมหน่อย
นะเว้ยมีมีต่อดิมี
ที่อยู่ใกล้ใต้ดีเราตลอดไป
ไอ้เหี้ยเรานี่หว่าปล่อยมันก็แย่แล้ว
ฮัลโหลพี่แจ็คลีเดียวพี่สั่งหน่อยบูมหน่อยครับพี่ชาย
บูมอะไรอะ อะไรอะบูมอะไรอะ
บูมบูมเช็คเช็คกับพี่เสร็จป่ะ
เออพี่เมื่อกี้ผู้ชมทางบ้าน donate มาพี่มีใครจะฟังไหม
บ้าไป
แจ็คกี้บอกแท้นอนนะอ้อเข้าทางเพราะแจ็ครีเดียว
ฮะใคร donate วะไอ้เหี้ย มันไม่มีหรอกนะพี่ว่าน้อง
ได้ก็จัดได้จัดนะคะทุก
เออก็จัดได้จัดนะครับทุกคนอะไรอ่ะ เออมาจัดได้จัดอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเปิดมาจัดได้จัด
มาไหนพี่กิมพี่ปักรอไว้เลยนะเคป้าไม่ว่ามันจะนี่ก็แล้วแต่อะ
ได้ครับได้ครับ
ปักเลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะมันจะแบบขับออกไว้พี่
ไหวไหวอย่าประมาทนะชนะต่อให้ชนะมากี่รอบแล้วอย่าประมาทกันนะเว้ยเล่นเหมือนเดิมนะโฟกัสเพื่อนเหมือนเดิมนะ ไหวจริงไหวจริง
เธอจะไปไหนฉันจะไปละหมาด มีใครไปปะ ไม่มีนะเรียบร้อยนะทุกคน อะไร ร้องเพลง เป็นไรอ่ะเป็นไรเป็นไรอ่ะเป็นเลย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 
เฮ้ยตื่นตื่นตื่นนะเว้ยตื่นนะเว้ยตื่นกันนะอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะไม่เหม่อแล้วนะไม่เหม่อแล้วนะตื่นนะ
เป็นเลยเป็นเลยเป็นเลย
มาแล้ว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 
มันมาแล้วนะ
ตู้นะเว้ยตู้นะเว้ย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไหวนะไหวนะ
เล่นมีเยอะๆเล่นมีเยอะๆ
ฟังหน่อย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 ใครได้ฟังหน่อย
ติ้งทุกคนชอตติ้งทุกคนเฮเล่นกันเป็นวง
เราเคยรวมรวมสังกะสีที่เราเคยรวมเชื่อกู
รวมสังกะสีที่เคยรวมฟังพี่ตั้มฟังพี่ตั้มอยู่สังกะสีซ้ายมือเห็นปะ
สังกะสี
พูดต่อพูดต่อกันหน่อย
ไม่ต้องรีบลง
รีบลงไม่ต้องรีบลง พี่ตั้มพอเงียบๆให้พี่ตั้มเสียงเดียวฟังพี่ตั้ม
กูไปรวมสังกะสีที่เราเคยเล่นด้วยกันตอนนั้นฝั่งซ้ายอ่ะไปสังกะสีไปแล้วแล้วรอแล้วรอแล้วรอจังหวะดีๆแล้วคนมาเอ็มพีก็หาจังหวะไปฟังกู
รถมันพังนะเพื่อนปักแล้ว
ปักแล้ว
ปักไว้ปักไว้
ฟังพี่ตั้มฟังพี่ตั้มเสียงเดียวอย่าแย่งกันฟัง
มีให้เล่นอยู่แล้ว
ลงให้หมดนะถ้าเพื่อนลงแล้วมึงอย่าอยู่นะ ลงดิลงดิลงดิ ลงดิ
สังกะสีเร็ว
สังกะสีสังกะสีสังกะสี
ลงเลยเนี่ยมึงไม่ไปลงอ่ะ
พูดจริงนะมึงต้องกลับไปลงเพื่อนได้แล้วนะ
ไปลง
ถ้ามึงยังช้าอย่างเงี้ยไม่ได้นะแพ้นะมึงต้องกลับไปลงกับเพื่อนนะ
ยิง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 
ไปลงกับเพื่อนนะ
คนที่ไม่ได้
ไปลงกับเพื่อนไปลงกับเพื่อนนะ ไปลงกับเพื่อนอย่างนี้เลยนะ
ต้นนี้ปักให้
ตรงนี้ครับไม่ได้มันเยอะแล้วไม่ฟังกูในวอลมึงจะอยู่เยอะไปเว้ยมึงอยู่เยอะไป
ลงไปลงไปลงไป
อยู่เยอะไปมึงไปช่วยกับเพื่อนไป
ไปส่งเพื่อนนี้ไปส่งเพื่อนลงนี้
เยอะไปแล้วมึงไปอยู่ในไฟให้ได้นะคุมฝั่งแล้วนะ
ฟิล์ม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 ลงได้ฟิล์มลงเลยก็ได้นะฟิล์มไปยิงปืนบนในวงก็ได้นะฟิล์ม
ฮัลโหลพี่เฟรม มาหลังบ้าน มันมา
โอ้ยสัตว์ เอ้ากูยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเอ้า เฮ้ยเอาดีๆกูไม่ได้เล่นจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย กูยังไม่พูดโชว์เลยเป็นเฮ
มา
ชุบเลย
เบ เบ
เสียเวลาเสียเวลาไปเรื่อยเพื่อนไป
ซัมเบ
อ่ะเบเกนเบเกนยู เอาเอาเอาไอ้ควายควายบุ้งกว่าไอ้สัตว์นี่ไงไปก่อนไป
อันนี้กูชุบเองกูชุบเองเล่นไปเล่นไปเล่นไปกูชุบเอง กูชุบเองกูชุบเองมามึงเล่นกับเพื่อนเยอะมึงรักเพื่อนเยอะมึงเอาเพื่อนกลับมาด้วยนะไอ้สัตว์มึงดูเพื่อนด้วย
อะไรมึง
ไปไหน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 
มึงเอาเพื่อนกลับมามึงเอาเพื่อนกลับมามึงเอาเพื่อน
ทำไรทำไร
สวย
อะไร
ชุบเพื่อนดีเพื่อนดีดีเพื่อนน้อยไปเพื่อนน้อย
มาเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหนึ่งศพออกมึงเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมามึงเอาเพื่อนมา เพื่อน
ไม่แพ้อยู่แล้ว
ปล่อยตรงนี้มึงปล่อยตรงนี้มึงปล่อยตรงนี้มึงฟังกู
เฮ้ยมึงไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางหมดเลย
เอ็มดีนี่เลยเดี๋ยวกูเล่นปืนคุมให้มาน้อง
แล้วคือแล้วมาเล่นตรงกลางเร็วมาเล่นตรงกลาง
เฮ้ยมันมันทะลุไปเอาเพื่อนมันทะลุไปเอาเพื่อน
กันตรงกลางมันกันตรงกลาง
มันทะลุไปเอาเพื่อน
เอาศพมันออกแค่นี้ก็ชนะแล้วเอาศพมันออกกูก็ชนะแล้ว โคตรนิ่มเลยกูยังไม่ได้เล่นเลย โคตรชิวเลย ชิวไปไหมนี่สี่สิบคนหรือสามสิบ
พี่ทิ้งตรงนี้เลยทิ้งตรงนี้เลย
เย้
มาเหลือแทนลูกผมเองบางราม
ทำไรทำไรอะไรพระเอกเหรอพระเอกมาเลี้ยวพระเอกมาเลี้ยวพระเอกมาแล้ว
ตัวชุบพี่
โอ้
มีเตรียมนะมันจะล้วงนะมีเตรียมนะมีเตรียม
กระจอกทำเหี้ยอะไร
ไอ้บัสทำไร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 บัสทำไรบัสทำไร
ฟังกูมึงเอาศพถอยออกมึงเอาศพถอยออกมึงเอาศพถอยออกมามึงเอาศพถอยออกมา
เกียร์ตบพี่
เอาศพถอยออกมามึงเอาศพถอยออกมามึงเอาศพถอยออกมา
อ้าตายหมดแล้วเหรอ ตายหมดแล้วเหรอแย่จัง
เอาเอ้ยข้างหลังมีอีกตัวหนึ่งเอ้ยขยะขยะเอ้ยเก็บขยะหน่อยเก็บขยะหน่อยในประเทศ
สวัสดีครับวันนี้ผม SMD นะครับ จะมาจะมาจะมายังไม่ทันจบประโยคกูเลยตายแล้วโอ้ยเด็ก
เฮ้ยมึงชูผิดเป้ามึงชูผิดเป้า
ไอ้ก็
เพื่อนนอนมึงเห็นปะน่ะ เพื่อนมาด้วย
นี่เพื่อนรักมึงเนี่ยอะอยู่ด้วยกันก่อนตอนเนี้ย
ขอศพปืนคนหนึ่งได้ปะ
เฮียตามหาเสียงที่หายไปตามหาเสียงที่หายไป เสียงอยู่ไหน ไปมาส่งเดี๋ยวมา
อะไรของ นี่ขายไม่รู้ ไม่
กูบอกมึงแล้วไอ้เฟรมไอ้เหี้ยวันที่วันที่กูกูไปช่วยมึงไอ้สัตว์โคตรดี
ใครไม่มี
ไอ้เหี้ยสาว
ไป
รีบตบออก
โอ้โหโอ้โห
วันนั้นนะกูสั่งไปช่วยมึงแต่มึงกลับไปเลือกไอ้เหี้ยที่มันแบบเรียกเงินมึงอะที่ว่ามึงร้องไห้อะมึงรู้อยู่แล้วสีอะไรอะสีอะไรมันทำแกงพวกมึงอะแล้วสีอะไรไปช่วยมึงอะแล้วมึงกลับมาด่าไอ้เหี้ยโวลุมจริงจัดเลยไอ้เหี้ยสาวบางโพมึงเป็นคุยอะไรอะมึงให้พูด
ไม่คินเป็นไรขนาดนั้นใจเย็น
ไอ้เหี้ยสาวบางโพจบที่ไอ้ตอนมันเปลี่ยนมึงออกแน่จบที่ไอ้เหี้ยตอนมันเปลี่ยนมึงออกแน่
เฮ้ย คิมพี่คิมอยู่ไหนวะพี่คิมมาพี่คิมพี่คิม ว่าว่า
ไปเด้ไปเด้ไปเด้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปนไม่ได้
รีบออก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 
มึงมาส่งไปดิเอาศพไปดิใคร
พี่เอาผมเอาผมไปให้ตำรวจผมให้ล้านหนึ่งพี่ตอนนี้เลยเอาไหม โอ้โหเดินชิวจัด
นี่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 
ใครมีศพปืนศพปืนอยู่ไหนศพปืนอยู่ไหนศพปืนอยู่ไหน
ไอตัวนี้ไม่รู้ปืนมาเดี๋ยวจกให้พี่
กูเดินเหยียบศพเพื่อนมึงทีละตัวมึงดูดิ
รถรถใครว่างป่ะ
ผมปืนนะพี่เมมเมมผมเลยนะถ้าจะอุ้มอ่ะ สองบูอ่ะ โอ้โหเดินชิวเลยนะ ตำรวจมานะข้างหลัง
มันรู้เลยพี่มันพังไงพี่เลยต้องมาเอารถหน่อย
ไอพี่ตำรวจมาข้างหลังอ่ะ
พี่แจ๊คโหดไปพี่โหดไปโหดไปพี่
ชนะอีกแล้ว
ละอาห้าสิบ
เอ้ยกูพังไปแคสดีกว่า
โอ้โห ไอผมไม่แคสหรอกผมซื้อคอมจากอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอแฮป
เฮ้ย
ยากหน่อยที่จะแคส
ตามพูดตามอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องแยกกันพูดตรงไปตรงไปมึงไปหาศพเอา
รีรีเช็คเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเราอ่ะ
แต่มันเทมันโหดขนาดนี้แล้วใครจะไหว
สี่อยู่นี่นะห่อแล้ว
ใครมันจะไหว
คือสามสี่กับวิชั่นเทา
โอเคโอเคพี่โอเคโอเค
ใครมีใครไม่มีศพหมอศพผม
คือสามสามสี่กับวิชั่นเทาใช่ไหมที่รอดอ่ะ
อ่าที่แน่ๆเลยที่แน่เลย
โอเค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 
ใครจะอุ้มไม่มีศพไหมใครจะอุ้มไม่มีศพไหมใครไหนใครศพเหลือบอกกูดิ
ฮัลโหลศพศพที่เรามาอุ้มหน่อยผมมีศพปืนสองกระบอก
พี่ลองลากลายน้ำดูดิพี่ตำรวจไม่ค่อยไล่ไม่ค่อยไล่นะใช่ว่ายน้ำข้ามไปข้ามมา
สำหรับมึงอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวอุ้มสิบนาทีพอโอเคปะ
โอเคพี่แล้วไปลงน้ำนะโอเคไหมพี่
แล้วมึงแคสไง
โอ้โห
อยู่เสาสี่
อย่าวุ่นวายกันเยอะ
มึงแพ้จนเบื่อยังวะ
ชนะมาเบื่อแล้วพี่แพ้บ้างไม่เป็นไร
ถ้ามึงแพ้ยังไม่เบื่อกูชนะเบื่อแล้วนะ โอ้โหเต็มคำ
ตอนนี้